สวัสดีครับนักเรียน ยินดีต้อนรับนักเรียนเข้าสู่บทเรียนออนไลน์ วิชานาฏศิลป์ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 สำหรับวันนี้นะครับ เราจะมาเรียนรู้กันในหน่วยการเรียนรู้ที่ 4 นาฏศิลป์แสนสนุก เรื่อง ระบำ รำฟ้อน นาฏศิลป์เป็นการรวมความเป็นเลิศของศิลปะหลายแขนง อีกทั้งยังเป็นศิลปะวัฒนธรรมประจำชาติมาแต่โบราณ เป็นศิลปะชั้นสูง แยกประเภทการแสดงออกเป็นหลายแบบ ใช้ภาษาท่าที่เหมือนกัน แต่แยกลักษณะและประเภทการแสดงที่แตกต่างกัน ซึ่งจำแนกเป็นประเภทต่างๆ ได้ดังนี้ ระบำ รำ ฟ้อน โขน และละคร ระบำ รำ ฟ้อน จะมีลักษณะอย่างไร ขอให้นักเรียนติดตามดังต่อไปนี้เลยนะครับ ระบำเป็นการแสดงที่ต้องใช้จำนวนคนมากกว่า 2 คนขึ้นไป ซึ่งการแสดงนั้นๆ จะใช้เพลงบรรเลง โดยมีเนื้อร้องหรือไม่มีเนื้อร้องก็ได้ ระบำนั้นเป็นศิลปะของการร่ายรำที่เป็นชุด ไม่ดำเนินเรื่องเป็นเรื่องราว ผู้รำจะแต่งกายงดงาม จุดมุ่งหมายเพื่อแสดงความงดงามของศิลปะการรำ ไม่มีการดำเนินเรื่อง ระบำสามารถจำแนกออกเป็น 2 ประเภท ได้แก่ 1. ระบำมาตรฐาน 2. ระบำที่ปรับปรุงขึ้นใหม่ ระบำมาตรฐานเป็นระบำแบบดั้งเดิม มีตั้งแต่สมัยโบราณ ไม่สามารถเปลี่ยนแปลงท่ารำได้ เพราะถือว่าเป็นการร่ายรำที่เป็นแบบฉบับตามบรมครูนาฏศิลป์ได้คิดประดิษฐ์ขึ้น และนิยมนำมาเป็นแบบแผนที่เคร่งครัด การแต่งกายระบำประเภทนี้มักแต่งกายในลักษณะที่เรียกว่ายืนเครื่อง เช่น ระบำสี่บท ระบำเทพบันเทิง ระบำกิดดาพินิหาร ระบำย่องหงิด เป็นต้น ระบำที่ปรับปรุงขึ้นใหม่ เป็นลักษณะของระบำที่ปรับปรุงหรือประดิษฐ์ขึ้นใหม่ โดยคำนึงถึงความเหมาะสมของผู้แสดง และการนำไปใช้ในโอกาสต่างๆ ซึ่งระบำที่ปรับปรุงขึ้นใหม่ยังจำแนกออกเป็นประเภทต่างๆ ได้ดังนี้ 1. ปรับปรุงมาจากพื้นบ้าน คือ ระบำที่ประดิษฐ์ขึ้นจากแนวความเป็นอยู่ของพื้นบ้าน เช่น ระบำชาวนา ระบำงอบ เป็นต้น 2. ปรับปรุงมาจากท่าทางของสัตว์ เป็นระบำที่คิดประดิษฐ์ขึ้นจากลีลาท่าทางของสัตว์ชนิดต่างๆ เช่น ระบำมฤคระเริง ระบำมยุราภิรมย์ ระบำม้า เป็นต้น 3. ปรับปรุงมาจากเหตุการณ์ เป็นระบำที่คิดประดิษฐ์ขึ้นเพื่อใช้แสดงตามความเหมาะสม ใช้แสดงในวันเหตุการณ์สำคัญ หรือวันนักขัตฤกษ์ เช่น ระบำประทีปสุโขทัย 4. เป็นระบำเพื่อใช้ประกอบการแสดงโขน ละคร เช่น ระบำนพรัตน์ ระบำดอกบัว เป็นต้น รำ หมายถึง ศิลปะในการร่ายรำ ใช้ผู้แสดงตั้งแต่ 1 ถึง 2 คน มีลักษณะการแต่งกายตามรูปแบบการแสดง ไม่นิยมเล่นเป็นเรื่องราว ประเภทของการรำนะครับ แบ่งออกเป็น 3 ประเภท 1. รำเดี่ยว 2. รำคู่ 3. รำหมู่ รำเดี่ยว คือการแสดงที่ใช้ผู้แสดงเพียงคนเดียว บ่งบอกถึงความสามารถของผู้แสดง และศิลปะการรำตามแบบนาฏศิลป์ ตลอดให้เห็นถึงความงามของการแต่งกายในแต่ละชุด รำเดี่ยวมักนิยมให้เป็นชุดเบิกโรง หรือสลับกับฉากในการแสดงละคร เช่น ฉุยฉายพราหมณ์ ฉุยฉายยอพระกิ่น กงอรชุน เป็นต้น รำคู่ คือการรำที่ใช้ผู้แสดงเพียงสองคน ลักษณะของการรำคู่มีสองประเภท ประเภทที่ 1 การรำคู่ศิลปะการต่อสู้ เป็นการรำในเชิงศิลปะการต่อสู้ ได้แก่ กระบี่กระบอง รำทวน รำดาบ เป็นต้น 2. การรำคู่ในชุดสวยงาม เป็นการรำที่มุ่งเน้นลีลาท่ารำที่สวยงาม เช่น รจนาเสี่ยงพวงมาลัย พระลอตามไก่ หนุมานจับนางสุพรรณมัจฉา เป็นต้น รำหมู่ คือการแสดงที่ใช้ผู้แสดงตั้งแต่สองคนขึ้นไป มุ่งเน้นลีลาท่ารำที่สวยงามและความพร้อมเพรียงกัน เช่น รำสีนวล รำพัด รำโคม เป็นต้น ฟ้อน ฟ้อนนะครับ คือศิลปะการร่ายรำแบบพื้นเมืองที่มีลีลาการร่ายรำที่ค่อนข้างช้า การแต่งกายและเครื่องดนตรีจะเป็นแบบพื้นเมือง โดยมีจุดประสงค์เพื่อการแสดงความอ่อนช้อย แสดงออกถึงวัฒนธรรมประเพณีท้องถิ่น เช่น ฟ้อนเล็บ ฟ้อนเทียน ฟ้อนสาวไหม และฟ้อนภูไท ก็จบไปแล้วนะครับ สำหรับองค์ความรู้เรื่องระบำรำฟ้อน คุณครูขอให้นักเรียนทบทวนความรู้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ ขอบคุณและสวัสดีครับ